ถึงแล้ว
ตอนมาถ่ายนี่
นี่วันนี้เรามาทานข้าวที่ร้านบ้านครูนะครับอากงอาม่าอยู่นู่น บรรยากาศดีมากครับ ติดทะเลครับใกล้เขาตะเกียบมากเดินไปได้เลยนะเขาตะเกียบ โอ้ชูโอจับกบไปแล้วครับ <laughs> ชูโอเกิดอะไรขึ้นครับชูโอ ตกเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล้มเลยเสื้อเปื้อนทราย
โอ้โห
ดูบรรยากาศริมทะเลโอ้โหมันน่ามาจริงๆเลยตอนนี้ ตรงนู้นน่าจะสวนสนนะครับ เคยไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่นู่น <laughs> พูดแล้วน้ำตาไหล ไม่น่าเลย เดินเดินแอบเดินมาครับ นี่ อยู่ตรงนู้นครับ เด็กๆ รอข้าวมาเราก็มาเดินเล่นก่อน ริมทะเลสวนสนว่าโอ้ บรรยากาศดีมาก วันนี้อากาศก็ร้อนแต่ไม่ร้อนมากเพราะว่าริมทะเลมีลม มีลมเย็นๆ เก็บภาพบรรยากาศจะให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าว กัน แล้วเดี๋ยวจะเข้าโรงแรม พาเด็กๆไปเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าเราไปโรงแรมอะไรกัน นี่ชูโอเดินมาแล้ว ว่าไงครับชูโอ วันนี้ชูโอเป็นกัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกาล้มเหรอครับ ล้มเหรอครับ มีอะไรครับ
มีจะช่วยอยู่
มีทรายอยู่ อ๋อ รองเท้ามีทรายอยู่ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนให้ เออเอาทรายออกให้
นี่
ไม่ทันแล้วเอาออกเองแล้วครับผมเทออกเองเลยทำได้ไหมครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ทำเป็นแล้วเนาะ
ใช่
ตายตายถอดรองเท้าเลยก็ได้นะครับ เออมันจะมีเศษแก้วหรือเปล่าต้องดูกัน โอ้แต่ไม่ได้มีมดทุกคนแป๊บนึง อากงอาม่าทานอะไรแล้ว แม่บอกว่าส้มตำมาแล้ว มีอะไรนะคะ
ทีมบอก
มีปูเหรอ ดูในรูปูสิ มีปูอยู่จริงหรือเปล่าวะ คนเห็นปูเปล่า
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยแสดงเขาขุดเข้าไปลึกมากอะนะคะ ใช่ไหม
ใช่เหรอ
อันนั้นเขาใช้อะไรขุดพื้นก็ไม่รู้เห็นไหมคะ
เราต้องเข้าไปลึกมาก
ถือถอย
แล้วข้าวผัดทะเล
อันนี้ไข่ที่หนูสั่งมาใช่ไหมคะ
แกง หอยแมงภู่ส้มตำ พี่ชูครีมพร้อมหม่ำแล้ว
ส้มตำอร่อยไหม
ไปดูพี่ชูครีมหม่ำกันดีกว่า
ไม่แล้วมันอร่อยไหมล่ะ
ก็ถึงแล้วครับที่โรงแรม Best Western Carapace ครับ
เอาไปนี้นะคะทำ
ครับผมนี่ห้องได้แล้ว ห้องอากงกับห้องเรา ไป นี่โรงแรมมีสระว่ายน้ำสวยมาก เดี๋ยวชูโอพร้อมเล่นน้ำไหมครับ พร้อมเล่นน้ำไหมครับ นี่เล่นน้ำตรงนี้เลยนะ อ๋อตรงนี้เลยนะครับ
ไฟ
โอเค เป็นไงครับพี่ครีมพร้อมเล่นน้ำที่นี่หรือยังครับ
หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ยังไงนะคะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลย วันนี้พี่ชูครีมจัดกระเป๋ามาเองแล้วครับทุกคน
ใช่ค่ะ
ในกระเป๋าเขาเป็นกระเป๋าเอลซ่าใบใหม่นี่ เท่มากเลยค่ะขึ้นตึกนี้เลยค่ะ ตรงวางนี้เลยค่ะ ไปส่งอาม่าก่อนไหมอาม่า8103ห้องอาม่า พี่เปิดยังไงคะเนี่ยพ่อขาเปิดไม่เป็นพี่เปิดให้หน่อย ยังไงคะ
ต้องตี
โอ้โห เปิดได้ไหมคะ
เก่งกว่าอาม่าอีก เอ้ยถอดรองเท้าก่อนนะ โอ้มีอ่างอาบน้ำด้วยอ่ะ
อยู่นี่นี่โอ้ไฟมาแล้ว เข้ามาทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อ่างล้างมือส้วมแบบนี้ แล้วก็เป็นโซนกั้นเปียก
นี่ค่ะ
ที่นั่งเลยเหรอครับ
เดี๋ยวหนูรอหนูออก
ให้นั่งครับเอาโจพาไปดูสิครับ ตรงไหนครับอ๋อมีที่นั่งตรงนี้ ว้าว อันนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำว้าว ให้นั่งอาบน้ำเหรอครับ
พ่อคะพ่อคะ
มาขออาม่าอาบไหมอ่ะ
ลงมาลงไปห้องตัวเองกันนะคะ
โอเคค่ะไป
ไปกันไปห้องตัวเองกันนะคะ ไปห้องตัวเองกัน
ครับโอเคครับชูโอเปิดบ้างครับรอบนี้ อุ้ย
ชูโอไม่ถึงเอาแม่ค่ะ
เข้าไปดูกันเป็นเตียงแฝด
แล้วเราติดสัก
ตรงนี้เป็นห้องน้ำโซนแยกโซนแห้งโซนเปียก
ปิ้ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ร้านข้าวค่ะวันนี้หนูไปพักโรงแรมหนูออกมาจากโรงแรมแล้วค่ะ
ใช่เรามาอยู่ที่เขาเต่ากันเขาเต่าอยู่ตรงนู้นนี่เขาเต่า แล้วเราไปทานร้านอาหารนี้ข้างหลังเรา
เดี๋ยวเราจะไปโรงแรม
ชื่อร้านอาหารอะไรนะรสทิพย์ป่ะ ใช่ไหมพ่อขาจำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้อร่อยไหมใช่ไหม หิวยังคะ หิวแล้วทานแซนด์วิชไปแล้วแต่ทานไปน้อยเดียวใช่ไหมพ่อขาไม่ยอมให้ทาน
อยู่แล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปทานข้าวกันสั่งปลาหมึกทอดน้ำปลาให้ด้วยทานได้ไหมเนี่ย จริงเหรอ จริงเหรอครับ โอเคเดี๋ยวไปทานข้าวกันถ่ายวิดีโอเด็กขี่หลังเรา ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย หนักมาก หนักมาก หนักจริงๆว้ายด็อกผูบ บาไปดูอะไรก็ไม่รู้ว่าบาไปดูอึหมา อึหมาในทะเลอะ ไม่ใช่นะไม่ใช่อึหมาแต่เมื่อกี้อึหมา อันนี้รูปูปูเขาขุดรูอันนี้ค่ะเป็นทรายที่ปูเขาขุดรูขึ้นมา โอ้สวยจังเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะ
ไม่ก็มีวันสวยแล้วได้หรือก็สวย
ใช่ค่ะ ร้อนไหมคะ
ที่ลาค่ะเย็น
ไม่ร้อนนะทุกคนวันนี้ชูครีมบอกไปเล่นสไลเดอร์มาด้วยที่โรงแรมแต่ว่าไม่พ่อขาไม่ได้ถ่าย รูปไว้ไม่ถ่ายคลิปไว้พอดีไปเล่นด้วยเสียวมากเลยอ่ะสไลเดอร์
หนูวันที่วนมาหนูชอบมาก
อ๋อมีอันที่วนๆด้วยใช่ไหมคะอ๋อส่วนพ่อขาไปเล่นอันที่สูงๆแล้วพอลงมาปุ๊บน้ำตื้นก้นกระแทกเจ็บก้นมากเลย เจ็บก้นเลยก้นกระแทก ปุกๆเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปเล่นกันใหม่นะคะตื่นแต่เช้าทานข้าวเนาะนะครับเล่นกันนะ
เดี๋ยวอีกตอนเด็กๆจะไปเล่นอีกนะคะ
โอเคโอมา รอบนี้เป็นคิวชูโอบ้างครับเมื่อกี้พาพี่ชูคีมาแล้วรอบนี้คิวชูโอบ้าง
พี่มา โอ้บ้าง
ชูโอขี่หลังพ่อมาเพราะว่าชูโอไม่อยากเท้าเปื้อนชูโอเดินไหมครับเอาไหม ไม่เดินเหมือนพี่ชูครีมเลย ไม่อยากให้ใส่เข้าเท้า บทหนักมาอยู่ที่พ่อเลยตอนนี้
ใช่พ่อบ้าน่
ใช
ใช่
อ๋อเดี๋ยวใส่เข้าเท้าเหรอครับ
ใช่
อ่ะลองยืนไหมเดี๋ยวให้ชูโอลองยืนดู โอเคอ๋อชูโอยืน โอเคนี่ชูโอเล่นทรายแล้ว
ฮะ บ้าไท
ทรายเปื้อนทรายเหรอ
บ้าไทยเลย
อ๋อออกรองเท้าเขาเปื้อนทรายเลย ร้อนมาก โอเคหิวข้าวยังครับ อุ้มหน่อยครับโอเคเดี๋ยวพาชูโอกลับไปทานข้าวก่อนรอบนี้รอบชูโอ แล้วไปกลับกันเรา bye bye นะทุกคนพาชูโอไปทานข้าวก่อนนะครับ bye bye ไหม นี่เห็นไหมแมงกะพรุนเนี่ยอย่าไปโดนนะโดนแล้วคันเพราะแมงกะพรุนมีพิษเห็นหรือยัง นี่เห็นไหมลอยๆอยู่เนี่ย เอาทุกคนสรุปไม่ใช่แมงกะพรุนฟองเรา <laughs> โถพ่อก็นึกว่าแมงกะพรุน ไม่ใช่อันนี้ความสกปรกของทะเล
Oh no
ยากิ
แม่
ปึงช็อต feel อันนี้ไม่ใช่แมงกะพรุนไง
พี่ทีมจับไม่ได้แล้วนะลูก
อันนี้ฟองสกปรก นี่ โรงแรมเราอยู่แถวนู้น
นึกว่าไม่กับ
โรงแรมเบสเวสเทิร์น แล้วเราก็มากินข้าวที่ตรงนี้ ครัวตรงนี้นี่
คุณนี่
คุณนี่อันนี้เปลือกหอยครับเปลือกหอยใช่อันนี้เปลือกหอย โจเขาไปเห็นเปลือกหอย
อ่ะถ่ายรูปกัน
จริงๆเขาบอกอยากจับเปลือกหอยมาก
ชูครีมขาจับมือหน่อยจับมือกันเร็วพี่น้องจับมือชูโอเร็ว
<laughs> เย่ไป ดูซิข้าวมายัง
ครีมจับมือน้องก่อนหนึ่งรูปเร็วจับมือแบบรักกัน ไม่ได้เลยอ่ะพ่อขา
<laughs>
ไม่มีใครร่วมมืออะไรกับหนูทั้งนั้นเลย
โถน่าสงสาร
พี่ครีมถ่ายรูปก่อนนะคะ
เด็กๆไม่ยอมถ่ายรูปดูสิเด็กคนนี้ยอมถ่ายรูปไหมครับ เอ้ยวิ่งมาชนพ่อหน่อยพี่คิมไปถ่ายรูปกับแม่แล้วโจถ่ายเปล่า เดี๋ยวเราจะอยู่ที่ เขาเต่าอีก2 วันนะครับ เพราะว่า ต้องเล่นน้ำกับเล่นทะเลให้จุใจก่อน วันนี้อากาศฝนตกตอนบ่ายแล้วก็ หยุดแล้ว พอหยุดปุ๊บก็ฟ้าสวยเลย ไม่มี ก้อนเมฆแล้ว แต่ตอนฝนตกน่ากลัวเหมือนกันนะลมแรงเนาะ พี่คิมกลัวปะคะ กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะขาวิ่งพี่คิมเพราะขาวิ่งจากตรงนู้นนะ วิ่งมาเก็บ ถุงอะ ถุงปลิวตามลม ลงไปในทะเล
โชว์มานี่ก่อน
ขาวิ่งไปไกลมากเลย
เราถ่ายแบบ 4 คนกันไหมอะ
ดี
อะไร
เดินไปคนเดียว
อะไร
แล้วเรียกทุกคนมานี่หน่อย
เดี๋ยว
ทุกคนก็อยู่ตรงนี้หมดเลยดูไอเสือ
แล้วเดินไปไม่ได้กลัวอะไรเลยนะกลับไปคนเดียวเลย
เดินคนเดียว ไม่สนใจใครเลย ดูเขาดูเขา คุณชูโอ ดู
แล้วไกลพ่อไกลแม่ด้วยนะ
เดินไปนู่นไกลมากเลย
ไม่กลัวด้วยนะ
ขึ้นได้ไหมนะตอนนั้นเป็นสันทรายสูงๆเรียกละเรียกละมานี่หน่อย ไปไม่ไหว
เรียกใครคะ ทำไมอะคะปู
ดูกลัวระวังเดี๋ยวหมาจะมากัดไม่มีหมา มีหมาตัวนั้นตัวหนึ่ง เห็นไหมทุกคน <laughs> ช่วยเดินกลับมาละ เดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้ว <laughs> ขึ้นไม่ได้ ถ้าขึ้นได้ก็คงไป <laughs> นี่ขึ้นเนินไม่ได้ เลยกลับมา ข้าวมาแล้ว อ๋อ ข้าวมาแล้ว กงกงบอกว่าข้าวมาแล้ว ไปทานข้าวกันดีกว่าทุกคน ไปดูกันว่าอาหารมื้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ ของโชว์ที่เขาไม่ยอมไป
บอกขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้คงเดินกลับไปละ พี่ชูครีมดูพี่ชูครีมบ้างขึ้นได้ไหมคะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เดี๋ยวล้มนานว่าแล้ว <laughs> ไปเมื่อไหร่ไปล้างมือข้างบน ไปปีนขึ้นไปเลยค่ะ ไปไม่ไหวละ <laughs> เดี๋ยวจะเลอะทั้งตัว ไปค่ะ
รอแล้วมันจะหลุด
มีอะไรบ้างก็ไม่รู้
เดี๋ยวปัดให้ชูครีมรอก่อนแป๊บนึงรู้แล้วลูก
อันนี้ก็ปลาหมึกอะไรนะครับ ปลาหมึกน้ำต้มส้ม
ต้มส้มหมึกชาวเล หมึกชาวเล
น่าทาน
ชูครีมรู้แล้วค่ะเดี๋ยวทำให้
ปลาทอดน้ำ โอเคค่ะ กลับมาจากโรงแรมจากทานข้าวมาถึงโรงแรมนะครับ สระว่ายน้ำสวยจัง เอางี้ กำลังเดินไปที่ห้องนอน แต่ กำลังอุ้มชูโออยู่ อยากดูชูโอไหมครับ ชูโออยู่นี่ครับ หลับแล้วครับวันนี้ไม่ได้นอน หมดแรง ไปกับการเล่นน้ำสระ แล้วก็ไปตะลุยพายุที่ทะเลมา <laughs> พี่คิมรอเหรอคะ และเจอกันบนห้อง สวัสดีตอนเช้า วันที่สอง ตื่นกันแต่เช้าเลยเดี๋ยวจะไปทะเลก่อน ทุกคนเปลี่ยนชุดเรียบร้อย นี่มีอาวุธคนละอย่าง ไปตักทรายกันที่ทะเลเอาไปอย่างเดียวพอ ไปแล้วดิฟมาแล้วไปเลย ครับ ตื่นเช้ามาก ไป ชายหาดดีที่เมฆมีเยอะหน่อย แดดและไม่ร้อน ชัวร์บอกที่ท่านนะตัวนี้จะเป็น คาเฟ่ ของโรงแรม แล้วมีสระน้ำตรงนี้อีกที่หนึ่งนี่ ชูครีมไปกับอาม่าตรงนู้นแล้ว กำลังเดินไป ชายหาด เลยให้อุปกรณ์มาคนละหนึ่งชิ้นนะครับเพราะว่า จะได้ไม่ยุ่งยิงกัน เด็กๆตื่นเต้นใหญ่เลยครับวันนี้ตื่นเช้ามากตื่นตั้งแต่6 โมงอะโชว์ นี่ถึงทะเลแล้วทุกคน วิวสวยมากเลยมีคนมาวิ่งตอนเช้าด้วยครับ
มา
ครับผมเอาชูโอมาให้จับมือไปพาชูโอไปเล่นน้ำไปเล่นทราย
ช้าจังนะ นี่
โอเคครับไปเล่นทรายตรงนี้เหรอครับ
นี่
โอเคครับใจเย็นๆครับอย่าตกบันไดครับ
ทางครับดูทาง
คิมนประกาศมาแล้ว โอ้สวยมากเลย ลงมาแล้วลงมาแล้ว ว้าว
ไม่มีเรือประมงเข้ามาจอดด้วย
วิวตรงนั้นก็จะเป็นวิวของเขาเต่านะครับ ตรงนู้น ไกลๆนู้นจะมีพระองค์ใหญ่ด้วยอยู่บนเขา ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขาตะเกียบ อยู่ด้านนู้น เนี่ยเด็กๆได้อุปกรณ์มาแล้วคนละอัน พร้อม ตักทรายพร้อมแล้ว
เจ๊ <laughs>
มา
มา
อันนี้ก็เป็นวิวทะเลยามเช้านะครับจากหัวหิน สองเกาะนี้ชื่ออะไรอ่ะเคยรู้แล้วแต่ลืมมีใครรู้บ้างครับ วิวยามเช้า โรงแรมที่เรานอนกัน Best Western ครับ เมื่อวานนี้โอ้โหฝนลมแรงมากตรงนี้นี่ต้นไม้นี่เสียงแบบวู้วู้วู้เลยเสียงต้นสนลู่ลม เสียงดังมาก เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆกันซิว่าเด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่ เด็กๆทำอะไรกันอยู่ครับ เล่นทราย หิวข้าวกันหรือยัง ยังไม่หิวครับเล่นก่อน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานอาหารเช้ากันแต่ไม่ได้ทานของโรงแรมนะเพราะเราจะออกไปทานติ่มซำกัน นี่โชว์ทำอะไรครับเนี่ยตักทรายไปไหนครับโชว์ อะไรนะคะ ถอดเลยค่ะถอดเลยค่ะ ถอดได้เลยอยากถอดถอดเลย อ๋อไปตักน้ำโอเคค่ะ แล้วหนูจะเปียกไหมอะลูก ไปเลยไปค่ะไปเลยค่ะถามดูเฉยระวังเปียกเฉยๆค่ะ
พาโจไปนี่พาน้องไปด้วยถึงจูงมือกัน ไปพาน้องไป มันหอยเล็ก
โชว์นี้เดินดุมๆพี่ชูครีมกลัวหอยบาดเท้า โชว์นี้ไม่กลัวอะไรเลย เด้งๆไปแล้ว <laughs> ชูโอไปแล้วไม่กลัวหอยบาดเท้าเลย ไปแล้วไปแล้ว
แต่น้ำตรงนี้มันไม่เป็น
<laughs>
มันไม่เหมือนที่เรากินข้าวอ่ะ
คลื่นทะเลมาครับ
โอ้ยกงกงลงไปแล้ว
มาแล้วเริ่มจากขาก่อนทุกอย่างจะเริ่มจากขาก่อน
ระวังเปียกนะครับ ไม่เดี๋ยวอากง
<laughs> ทุกอย่างเรามักจะเริ่มจากขาก่อนแล้วมาที่กางเกง แล้วต่อไปก็จะเป็นทั้งตัว แต่เดี๋ยววันนี้เราต้องไปกินข้าวเช้า ที่ ในเมืองกัน ในเมืองหัวหินนั่นกางเกงเริ่มแล้วครับชูโอกางเกงแล้ว <laughs>
โจ โจห้ามนั่งโจน้ำทะเล
ทุกอย่างเริ่มจากกางเกงแล้วทุกคน
โจครับโจ ใส่น้ำทะเลครับใส่น้ำทะเลครับ
<laughs> พี่คิม กำลังทำอะไรเนี่ย
นั่นแหละขุดแล้วก็ทำเป็นบ่อไว้ค่ะ
หนูต้องทำเป็นบ่อน้ำไว้
อ๋อพี่คิมทำบ่อน้ำไว้
จะได้ใส่น้ำทะเล
โอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวไปดู ว่าเช้านี้เราจะทานอะไรกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย ดีครับลูก นะอุ้มใส่ตรงนี้นะลูกนะแค่ตรงนี้นะลูก แค่ตรงนี้เหรอครับ ต้องอุ้มอย่างเดียวเลยนะครับโอเคครับ นี่ครับติ่มซำต้นรุ่นหมูครับ กงมาเด็กๆกำลังเล่นน้ำมันอยู่นะครับ ช่วงสายแดดร้อนมากเลย คน แดดเปรี้ยงมาก ยังเล่นอยู่ชอบมากเลยสไลเดอร์ชูโอ ชูโอจะสไลด์แล้วแต่ว่ายังกลัวอยู่ อ๋อให้แม่เมย์ถ่าย ใช่ไหม หรือยังไงเนี่ยชูโอนั่งอยู่บนสไลด์ พี่ชูคิมลงแล้ว ชูโอไม่กล้าลงอะไรเมื่อวานก็ยังลงเองเลยทำไมวันนี้ไม่กล้า นี่อ้อนอ้อนหลานชายอ้อนอาม่า <laughs> แม่เมย์ยืนกำกับอยู่ตรงนั้นส่วนพ่อสบายอยู่บนห้อง <laughs> โต๊ะของพ่ออยู่ตรงนี้โอ้สบายมากนั่งดูลูกๆจากริมน้ำมีของกินเรียบร้อยเลย ดีตรงนี้แหละ <laughs> ขา <laughs> นี่เดี๋ยวที่จะเล่นนู้นคือสไลเดอร์นี้เร็วมาก สูงมากนะ อ้าวร้องไห้เลย ขึ้นบันไดไปกับอาม่าจะขึ้นไปสไลด์บนนู้นเดี๋ยวไปดูนะ พี่คิมจะขึ้นบันไดตรงนู้นมา แล้วก็สไลด์พี่คิมก็ชอบลงอันที่วนๆโค้งๆอ่ะ แต่ส่วนไอ้ท่อตรงๆเนี่ยโหลงเร็วเหมือนกันนะครับทุกคน เมื่อวานนี้เล่น เร็วมากเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายบ่ายเย็นๆค่อยไปเล่นใหม่ มาแล้วพี่ชูครีม พร้อมแล้ว <laughs> วิ่งเลยไม่กลัวพี่คิม เอาแล้วจะลงแล้วพี่คิมจะลงแล้ว มาแล้วพี่ชูครีม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่คิมลงมาแล้วอุ้ยนู่นเลย พี่คิมถอยมาเร็วเดี๋ยวอาม่าลงมา อาม่าลงมาแล้ว เอ้ย เร็วมากมันเร็วมันเร็ว ลูกชายจ๋า จ้า คนไปเล่นน้ำร้อนๆ คุณชายทัชยาก็ <laughs> นอนทานขนุน <laughs> อร่อยไหมครับ โอ้ทานขนุนดูการ์ตูนนะดูการ์ตูนครับ ดูหมี มีสามตัวเอ้โหไขว่ห้าง อารมณ์ดีเหลือเกิน สองครับ บ้านครูสวนพี่ครีมทานเยอะเลยพี่ครีมชอบทาน ขนมจีน
จ้า
ขออนุญาตนะครับเนื้อแดดเดียว โอ้มีเนื้อแดดมาด้วย กับข้าวเยอะเลย โอ้
หมดแล้วปะเนี่ย
เนี่ยมีเนื้อแดดเดียวกุ้งผัดสตอนี่ของแม่เมย์อยากทาน ข้าวคลุกปู ไข่กุ้งกุ้งไข่วี่ กุ้งผัดฉ่าขนมจีน ทอดมันโอ้อร่อยมากเลยวันนี้พี่กินทานได้เลยส่วนชูโออยู่นี่ครับ แมงจุงจิงอยู่เพิ่งตื่น ไปแล้วหิวข้าวทานข้าวก่อนนะทุกคน ผมไม่กินทาน อร่อยไหมคะ
อร่อย
น้ำเย็นไหมคะพี่คิม